สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ช่องมือใหม่เห่อรถไถครับวันนี้ขอนำเสนอรถไถ มือสองครับรถไถนาเดินตามมือสองร้านพ่อเตียงบรรลาดใหญ่ มื้อนี้เขามาหลายครับมื้อนี้เขามาหลายขนาดเลยมีหลายรุ่นมี อี ที มี อาร์ ที นะฮะตั้งแต่แปดแรง เก้าจุดห้า สิบเอ็ดแรงเนาะโครงนี่ก็เลือกเอาเลยครับ โครงเลือกเอาเลย นะโดยเฉพาะ อาร์ ที นี่โอ้ยงามขนาดขั้นนี่เนาะฝาขาวเนี่ยนะ ผมยังมักเลยครับเอ่อมันมีพร้อมสาลี่ สาลี่ผมก็มักอยู่สอง อ่า สาลี่ผมก็มักอยู่เด้อ แม่ แม่นวลครับ เอ่อรถไถนาเดินตามมือสองบ้านลาดใหญ่ครับตั้งอยู่ใกล้สามแยกบ้านลาดใหญ่นะครับเด้อ อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิเฮานี่แหละครับ โดยเฉพาะสาลีนี่เดี๋ยวเบิ่งเข้าไปทางในนี่เนี่ยสาลีคันนี้ผมมักขนาดเลยเนี่ยนี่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  นี่สิมาบ้าสิมาเบิ่งอยู่เนี่ยสิมาเบิ่งอยู่เนี่ยสาลีคันนี้งามนี่คันในก็งามครับพอเขาซื้อไปแล้วเขาไปท่าสแลกเนาะนี่นี่นี่สาลีเข้าไปทางในเนี่ยบ่ต่ำกว่าสิบคันนะครับนี่คือร้านรถไถมือสองรถไถนาเดินตามมือสอง ร้านพ่อเตียงบรรลาดใหญ่ซื้อไปสูบน้ำใส่อ้อยซื้อไปสูบน้ำใส่ให้ใส่หน้านะครับ ผมก็มีแล้วคันหนึ่งเนาะแต่ว่าสิมาเอาอีกอยู่ ไปไถให้ไถหน้าเขานี่แหละครับเพราะว่ารถใหญ่ลงหน้าผมบ่ได้แล้ว หน้าผมมันลมนะครับเพราะว่ามีน้ำอยู่ตลอดน้ำจากเขื่อนจุฬาภรณ์ มื้อนี้อ่านำท่านผู้ชมมารีวิว รถไถเดินตามมือสอง บ้านลาดใหญ่ครับนี่นี่นี่เห็นบ่อาชีนี่โอ้ยหน้านี่หวานจิ๊บนะครับอะไรเพียบครับร้านพ่อเตียงครับรวมหนึ่งในจังหวัดชัยภูมิกันเลยทีเดียวนะครับเรื่องของร้านรถไถนามือสองเนี่ยเนาะผู้ใดสิซื้อไป ไถให้ไถนาก็ได้ครับเพราะว่ารถใหญ่มันลงหน้าบ่ได้มันลม มันก็เลยแพ้รถน้อยซุมื้อนี้รถไถนาเดินตามเฮาในกา เอ่อได้รับความนิยมพอสมควรครับได้รับความนิยมพอสมควรมื้อนี้แม่นวลเราถ่ายให้โอ้ถ่ายนิ่งขนาดเลยเนี่ย <laughs> เอ่อถ่ายนิ่งขนาดเลยครับนี่คือร้านรถไถมือสอง รถไถนาเดินตามมือสองบ้านลาดใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมินะครับราคาย่อมเยาครับราคาย่อมเยาบอกว่าเบิ่งจากช่องมือใหม่เฮอรถไถ ช่องอันจันช่องพญสุนทรคัชกรนี่กาอ่า ปิ้งนั่นนะกด ซับสไครบ์ กดติดตามได้เด้อ ก็สิมีส่วนลดตัวครับนะครับแม่เราก็เว้าเว้าง่ายเด้เวลาเฮาตองสินะเราเว้าดีตัวครับแม่นวลครับอันนี้คือร้านรถไถนาเดินตามบ้านลาดใหญ่ใกล้สามแยกบ้านลาดสวัสดีครับ